สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่า Thorne นะครับ อันนี้ผมก็เล่นเป็นโหมดธรรมดาเนาะไม่อยากเล่น rank เลยเล่น rank แล้วโดนแบนตลอดเลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็คลิปวันจันทร์กับวันอังคารนี้ผมอาจจะลงเป็น ของคลิปที่เล่นธรรมดาเนาะ แต่ไม่ได้ลงคลิปของตี้เพื่อนซีเนาะเพราะว่า <laughs> ที่เล่นกับที่เล่นกับเพื่อนผมนี่แพ้ทุกตาเลยเลยไม่ค่อยอยากเอาลงเท่าไหร่แต่มีชนะบ้างบางตาที่ชนะผมก็ไม่ได้อ่านเนาะคือบางทีมันแหลกเกินไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะครับ ก็เลยไม่ได้ลงเนาะ อ่ะโอเควันนี้เราก็ มาอยู่ในเรื่อง การเล่น Thorne ดีกว่าเนาะแล้วก็ฟาร์มเหมือนเดิม ต้นเกมแล้วก็ฟาร์มไปนะครับผมก็เริ่มเป็น red ก่อนเนาะเพื่อที่จะจบเลน carry นะครับ แต่บางคนเขาก็เริ่มเริ่มฟ้าก่อนแล้วก็มาจบเลนคองเนาะแล้วแต่คนเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาจะจบเลนอะไรก็แล้วแต่สไตล์ตามคนเล่นก็เล่นไม่เหมือนกันนะครับพอเราเคลียร์ wave เอ่อแดงเสร็จใช่ไหมเราก็มารับ creep กลางเนาะ wave นี้ส่วนใหญ่ mage จะให้กลางแล้วนะครับเราจะได้รวยหน่อยเนาะพอเราฆ่าพวก creep อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ประมาณ ขึ้นดาบฟาร์มเล็กแล้วก็น่าจะได้รองเท้า ชิ้นหนึ่งพอดีชิ้นชิ้นเล็กนะได้ประมาณชิ้นเล็กถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับโอเคก็ฟาร์มไปเนาะเราก็ ต้นเกมก็ทำได้แค่นี้ฟาร์มยังไม่เวลสี่ก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงต้นเกมของ Thorne นี่ก็ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างอ่อนเนาะ ถ้าช่วงต้นเกมเล่นไม่ได้ก็อย่าฝืนนะครับเดี๋ยวจะตายฟรีเนาะคือถ้า Thorne ต้นเกมทำไม่ได้ก็ late game ก็ ไม่รู้จะทันถึงหรือเปล่าเนาะอันนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปเติมเลนบนนะเพราะ creep กลางเข้านะครับก็เลยมาเคลียร์ก่อนเอาตังค์หน่อยแล้วก็ค่อยเดินขึ้นไป gank นะครับ อ่ะอันนี้เห็นซาต้าล้ำว่าจะเอาแต่เขากลับไปก่อนละ อ่ะทีนี้เรามาเติมบนนะครับ วิธี การใส่กระสุนของผมก็ถ้าเจอถ้าผมเจอเป็นเอ่อ เจอเป็นศัตรูตัวเดียวผมก็จะใส่เหลืองหนึ่งแล้วก็ม่วงสองนะครับ แต่ถ้าเจอเป็นศัตรูหลายตัวก็จะใส่สามสีเนาะ นี่มาดูช็อตนี้คือลาวิลคอลัมมาก็ โดนไปซะหนึ่งตัว แล้วก็ทาร่าเขาอยู่ลึกไปด้วยเลยช่วยลาวิลไม่ทันเพราะลาวิลล้ำด้วยแหละ โอเคพอเราฆ่าได้เราก็เคลียร์ creep ไปเราก็ทำได้แค่นี้ต้นเกมเราค่อนข้างค่อนข้างเบานะครับ ดูจากที่ยิงที่ยิงเอ่อลาวิลเมื่อกี้ก็น่าจะรู้นะว่า damage เบาแค่ไหนตอนนี้ roam ของผมก็เป็น ทางด้านของฟลอเรนติโนเนาะก็ลำค่อนข้างช่ำนิดนึงก็น่าจะช่ำแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าแกช่ำหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือปกติเวลาตีมังกรเราจะใช้แค่สีม่วงสีเดียวก็ยิงได้ประมาณสามร้อยนะปกติแต่เมื่อกี้คือผมใส่กระสุนค้างไว้สามสีสามสีใช่ไหม ผมก็เลยใส่สีม่วงไปหมดเลยมันจะได้แบบ ตีได้ประมาณหกร้อยสามสีนะถ้าจำไม่ผิดผมก็ นั่นแหละใส่ไปพอหมดสามสีแรกก็ใช้พุ่งจะได้สามสีใหม่นะครับ ก็ถือว่าจะได้ยิงได้ต่อเนื่องนิดนึงจะได้เคลียร์มังกรไวๆกลัวโดนลัดด้วย แต่พอเรามังกรเสร็จผมก็ฟาร์มต่อนะครับ ก็ต้นเกมผมไม่รู้จะทำอะไรด้วยก็ ไป gank ก็กลัวไปตายฟรีนะเดี๋ยวข้างบนเขาก็ gank กันอีกแล้วเดี๋ยวผมเคลียร์ฟ้าเสร็จก็จะรีบไปละ โอเค ทีนี้พอผมกำลังไปก็ นี่ทาร่าล้ำก็ยิงซะเลย ulti บึ้มหายโอเค ตัวของ Thorne ulti นี่ค่อนข้างแรงสำหรับเลือดน้อยนะเหมือนจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดหรือเปล่าผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ulti ของ Thorne ก็ลืมละ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ถ้ามีผมพูดพลาดไปเกี่ยวกับ skill skill ของ ตัวของ Thorne อะไรพลาดก็คอมเมนต์บอกได้เนาะติเตือนกันได้นะครับ ก็ ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยได้เล่นนานด้วยเพราะว่า ผมเล่นแต่ rank แล้วมันโดนแบนบ่อยเลย ไม่ค่อยมีจังหวะได้เล่นด้วย โอเค พอเราเคลียร์กลางเสร็จแล้วก็ ไปฟาร์มต่อเนาะ ผมพยายามจะ trap กลางเยอะๆเพื่อเราจะได้รวยนะพอถ้าป่ารวยเราก็ค่อนข้างแบกได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Thorne ยิ่งรวยเร็วเท่าไหร่ก็จะยิ่งฆ่าได้เยอะเนาะ อ่ะทีนี้ผมว่าจะมาดักเอ่อ carry เขาก็คือไวโอฟาร์มใช่ไหมผมคิดว่าเขาน่าจะเดินมาตรงนี้ เพราะว่า เขาไม่น่าจะเดินล้ำนะผมคิดอย่างนั้นก็ทีสักพักไปมาผมก็เดินลงไปใช่ไหม พอเดินลงไปเจ้าเอ๋นี่ก็เจอพอดีเลยนี่นี่นี่ยิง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 มาดิมาดิต้นเกมอืมอืมตาย คือ Thorne นี่สามารถ trade กับ carry ทุกตัวเลยมั้งสำหรับผมนะถ้าเล่นป่านะแต่ถ้าเล่นเลนนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจว่า ตัวของ Thorne จะสู้ไหวจะสู้อย่างนี้ไหวหรือเปล่าผมว่า ค่อนข้างค่อนข้างสู้ไม่ค่อยไหวหรือมั้ง เพราะว่ามัน damage ค่อนข้างเบาด้วยขนาดเมื่อกี้เรายิงไปโอยังต้องใช้ประมาณสองชุดเลยไหม ชุดแรกเรายิงเขาไม่ตายเลยเนาะก็นั่นแหละต้องรอ late นะครับแต่พอเรา ฆ่าเสร็จเคลียร์เสร็จก็เรามาฟาร์มต่อนะอ่านี้แล้วก็ gank ล่างนะครับคือ เออผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเอาเพน่ามา off เนาะก็งงเหมือนกันสำหรับ rank ธรรมดาเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่พอเราฆ่าเขาได้ปุ๊บเราก็น่าจะได้ป้อมฟรีแล้วเพราะว่า เลนล่างก็ไม่น่ามีใครมากันด้วยเพราะว่าซาต้าก็อยู่กลางแล้วเขาก็เคลียร์กลางไป โอเคเราก็ได้ป้อมล่างมา พอได้ปุ๊บเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ฟาร์มไปก่อนเนาะฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยให้เราตังค่อนข้างนำนะครับ ก็นั่นแหละพอฟาร์มเสร็จก็ไปเคลียร์ creep ฟาร์มเสร็จเคลียร์ creep ฟาร์มเสร็จเคลียร์ creep แล้วก็เอามังกร object ให้เพื่อนแล้วก็ไป gank นะครับมันก็มีประมาณนี้สำหรับการเล่น Thorne เนาะก็ไม่ได้มีอะไรยากเท่าไหร่ขอแค่ต้นเกมไม่ ไม่ไปตายเยอะแล้วก็ไม่แจกเท่าไหร่เนาะ ถ้าได้ค่าหรือ assist นี่ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ โอเคอันนี้ทาร่าลัมก็โดนไปครับหนึ่งตัวโอเค ที่ผมว่าจะเอาต่อเนาะแต่ก็ คือเขาไปแล้วอะ ทีนี้ผมก็เลยเดินมาดักทีมก็มาก็มาดักด้วย ทีนี้ซาต้าหลงมานี่ยิงยิงยิงไม่บินเหรอไม่บินหนีด้วยนะแล้วก็ตาย นี่ครับคือมันอ่ะตอนนี้เราช่วงเข้าประมาณต้นต้นเกมอยู่เนาะยังไม่แรงเท่าไหร่ แต่พอของเราเริ่มมีเงินเราเริ่มนำเราก็จะค่อนข้างแรงกว่าฝั่งตรงข้ามเนาะ นี่แหละครับคือมันจะเริ่ม เข้าขั้น โอ พี แล้วประมาณนี้เนาะแต่ใหญ่ โอ พี กว่านี้ต้องได้ของประมาณ สามสี่ ชิ้น แล้วก็เกมแบบนำขาดขาดน่าจะยิงประมาณนัดเดียวหายไปเลยเนาะ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เล่นมานะครับ ก็ เนี่ยแหละพอเราทำอะไรไม่ได้เราก็มาฟาร์มต่อเนาะ ถ้าเราขึ้นบ้านไม่ได้เราก็อย่าฝืนนะครับ ถ้าเรายิ่งฝืนเนี่ยเราก็เดี๋ยวเราจะไปตายหน้าป้อมเขามันไม่คุ้มเนาะ พอเราเอาไม่ได้เราก็มาเก็บ object มาฟาร์มมาทำอย่างอื่นต่อดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะครับ อันนี้ก็บอกเป็น trick เล็กน้อยสำหรับการขึ้นบ้านเนาะ โอเค Thorne เป็นตัวที่เก็บ object ค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่กระสุนสีม่วงเนี่ย มันจะยิงเข้ากับตัวที่เป็นมังกรใหญ่ มังกรเล็ก แล้วก็ของ พวกนี้มันจะยิงนัด เอ่อ ใส่กระสุนนัดเดียวจะยิงเข้าสามร้อย แต่ถ้าสามสี เอ้ยไม่ใช่สามสี สามกระสุนมันจะยิงเข้าประมาณหกร้อย ผมคิดว่า Thorne ใช้สีเดียวในการยิงพวก object เกี่ยวกับมังกรใหญ่นี่ก็สีเดียวก็น่าจะพอเลยเนาะ อ่ะโอเค นี่ก็เป็น trick เหมือนกัน มาบอกนิดๆนิดๆน้อยๆเนาะ <laughs> เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็อยากจะเอาลาวิวมาก ไหนๆเขาก็ ไม่ใช่ไหนๆสิ <laughs> แต่ฟอร์เรนเขาก็มาปิดแล้ว เขาก็เลยเดินกลับมาเนาะ แต่เสียดาย ไม่ได้ assist ด้วย ขอ assist ก็ยังดีนะ เพื่อนไม่ให้ โดนลัด <laughs> อ่ะโอเคมากันต่อนะครับ อันนี้ก็เพียหน้าล้ำก็ยิงยิงตาย โอเค เดี๋ยวพอเราฆ่าเขาเสร็จใช่ไหมเราเอาป้อมไม่ได้เราก็ถอยนะครับ แต่นี้คลิปล่างน่าจะมาอยู่ ผมคิดว่าซูก้าน่าจะเอาผมก็ เลยมาเอา buff ฟ้าแล้วก็ถอยมาเนาะ อันนี้คือฝั่งตรงข้ามพิมพ์บอกว่าอะไรวะทำไมเล่นไม่เล่นไม่เล่นใน rank เลยใช่ไหม <laughs> คือผมว่าจะพิมพ์ตอบไปแล้วเพราะว่าเล่น rank ก็แพ้ใช่ไหมแต่ลืมไปว่า ผมกดข้างเราใช่ไหมเขาก็จะไม่เห็นเนาะก็เลย ลบไปเลยขี้เกียจส่งละ ก็เลยไม่ส่งดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลาเนาะ อ่ะโอเคเรามาอยู่ในเกมกันต่อเนาะ ทีนี้ก็เลนล่างฟอร์เรนเกือบได้ทาร่าด้วยเนาะ ผมก็เลยกะว่าจะไปช่วยเขาสักหน่อยแต่พอไปปุ๊บก็เหมือนเขา ฝั่งนู้นเขาจะถอยแล้วนะฟอร์เรนก็ดักรออย่างเดียวเนาะแต่เขาก็ไม่เข้าเข้าอยู่เข้าอยู่ เข้าแล้วก็ถอยเนาะอ่ะโอเคพอเราไม่ได้ fight แล้วก็มาฟาร์มต่อนะครับเราฟาร์มหาเงินเนาะยิ่ง Thorne รวยเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดนะครับ ยิ่งเกิดก็ยิ่งแรงยิ่ง โอ พี เนาะ ยิ่งยิ่งเล่น late game นี่เอาลงยากผมบอกเลย จะเผย assassin นี่ก็น่าจะตายเพราะแบบถ้าล้วงไม่ดีนี่ตายเลยนะครับก็ Thorne มัน late game มันแรงมากคือมันค่อนข้างโกงเลย เผลอๆคงโดนใกล้โดน nerf ไปแหละ ผมว่านะ โอเคแล้วก็ฟาร์มไปครับเนาะ เราทำได้แล้วเราก็ฟาร์มไปก่อน ทีนี้มังกรใหญ่ขึ้นผมก็ ใช้สีม่วงเคลียร์เนาะเห็นไหมมันจะยิงเข้าทีประมาณสามร้อย สามร้อยแล้วก็เป็น damage ปกติสี่ร้อยเนาะมันค่อนข้างแรงนะครับสำหรับผมนี่ก็อ่ะตรงนี้มีไฟ ลาวิวล้ำยิงยิงตายเห็นไหมเนี่ยเราเราเริ่มแรงแล้วเห็นไหมแล้วก็สมมุติว่าถ้าเมื่อกี้ใช่ไหม คือเรามีกระสุนอยู่ใช่ไหมแต่หลอดขาวๆมันหายอ่ะ ถ้าเราอยากเอ้ยถ้าเราพุ่งยิงอ่ะถ้าเราพุ่งยิงเลยคือมันจะได้มันจะได้ยิงประมาณนัดเดียวแต่ที่เหลือมันจะหายไปนะครับก็ วิธีทำให้ดีก็คือ ถ้าแบบหลอดสีขาวๆมันหายใช่ไหมเราก็กดยิงทิ้งหรือไม่แน่ก็เอากระสุนออกนะครับ แล้วค่อยพุ่งใหม่น่าจะดีกว่านะเพราะว่าเราจะได้ยิงกระสุนได้ครบ เอ่อได้เยอะขึ้นมากกว่านัดเดียวมันจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ถ้าแบบไม่มีเกจสีขาวก็ ไม่ต้องพุ่งยิงก็ได้ครับมันเปลืองเนาะมันมันเปลืองเปล่าๆเลยทีนี้ผมตีคองใช่ไหมเนี่ยผมจะใช้สีม่วงแค่สีเดียวนี่ก็ตีแรงเนาะสำหรับถ้า Thorne มีของประมาณเอ่อดาบคีชิ้นหนึ่งนี่ยังไม่แรงเท่าไหร่แต่ถ้าได้เป็นเอ่อถุงมือที่ถุงมือหรือสักอย่างอะไรที่เป็นคีอีกอย่างหนึ่งผมก็ลืมชื่อไปแล้วอันนั้นจะตีค่อนข้างดีเลยจะจะจะโซโล่คองได้ชัวร์ๆเลยครับ นี่ก็ สามารถแบบเป็นตัวที่เก็บ object ไว้แล้วก็เคลียร์คองคนเดียวได้นี่โคตรเก่งเลยตัวนี้แม่งโคตร โอ พี เลยพอๆกับคีร่าเลยเนาะยิ่งคีร่า late game มันก็ยิ่งโกงเหมือนกันใช่ไหมไอ้นี่ late game ก็ยิ่งโกงเหมือนกันนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ พอเราเคลียร์เสร็จใช่ไหมเราก็มาฟาร์มต่อมาเคลียร์มาเคลียร์เลนมาฆ่าต่อนี่ครับทำแค่นี้เนาะอันนี้ผมก็ปล่อยมังกรเลนกลางนะเพราะว่าไม่อยากปล่อยหน้าป้อมเขาเดี๋ยวมันจะเสียฟรีนะครับแต่ปกติ ถ้าอยากให้ดีจริงก็เราก็ปล่อยมังกรไว้ที่บ้านเราเนาะแล้วก็ให้มันเลือกทางเองก็ได้หรือว่าเราเลือกทางก็ได้นะครับ มันจะได้ creep เอ่อ creep ของเรามันจะได้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็หนาขึ้นเนาะได้นานขึ้นด้วย ดีกว่าเรามาปล่อยหน้าป้อมอย่างนี้แล้วก็ปล่อยให้มันตายไว creep เราก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเนาะ นี่ครับก็เป็น trick สำหรับการปล่อยมังกรนิดนึงเนาะบางคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ trick นี้นะครับ โอเคตรงนี้ถ้าจำผิดตรงนี้มีไฟนะครับผมก็ เอาไปยิงเพน่าสี่ห้าทีตายแล้วเห็นไหมคือเราแรงมากแล้วตอนนี้แล้วทาร่าอยู่ดีเขาก็โดดเข้ามาแล้วก็ตายสตาร์ก็บินมา บินมาแล้วก็ตายเหมือนเดิม <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะเข้ามาทำไมนะเหมือนจะโยนโยนกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วนี่ทาร่ามาเอาเมื่อกี้ทาร่าไม่ตายนะขอโทษทีเนาะโอเคน่าจะตายตรงนี้แหละ อืม ตายทีนี้ผมเห็นลาวิวแล้วอยากรอคลิปเข้าก่อนแล้วค่อยไปยิงเนาะนี่ก็สามสี่นัดตายแล้วคือ late game เราค่อนข้างโกงนะผมบอกเลยถ้าตัวนี้หลุดแบนใน rank แล้วก็ เล่นเลยนะครับ อย่าปล่อยเนาะ เชื่อผมมันจะทำให้คุณ auto win ได้ทันทีนะ โอเคครับก็คลิปผมมีประมาณเท่านี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคก็ผมไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
Defeated. An ally has been defeated. Onslaught.
That was good. Give me more.
Slayer has not respawned. Ultimate!
Let's go!
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Shut down. Double kill. Retreat! Victory!